ในช่วงทางศรัทธาวันนี้นะครับเราจะไปกันที่จังหวัดชลบุรีครับเราจะไปที่สถานที่แห่งหนึ่งซึ่งถูกสร้างด้วยพลังแห่งความศรัทธาของมนุษย์คนหนึ่งครับ
เราจะพาไปชมปราสาทสัจธรรม ปราสาทไม้แกะสลักที่เกิดขึ้นจากฝีมือคนไทยล้วนๆค่ะ
ไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ พบกับผมเอ๊ะพงษ์จากพิสถานพรนะครับในช่วงของทางศรัทธาครับอย่างที่คุณบิ๊กและคุณลูกตาลบอกนะครับว่าผมอยู่ที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับ เมืองแห่งแสงสีและความคึกคักในยามค่ำคืนนะครับแต่จะมีสักกี่คนครับที่รู้ว่ายังมีสถานที่อันเงียบสงบบวกกับศิลปะอันมีมนต์ขลังที่ซ่อนตัวอยู่นะครับและยังเป็นสถาปัตยกรรมไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยครับ ที่นี่คือปราสาทสัจธรรมครับ ครับและผู้ที่นั่งอยู่ข้างๆผมนะครับก็คือผู้ที่จะมาให้คำตอบในวันนี้ครับคุณฉัตร จะยะวงศ์นะครับประชาสัมพันธ์ของปราสาทสัจธรรมครับสวัสดีครับพี่ฉัตรครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมก่อนอื่นนะครับอยากให้พี่ฉัตรเล่าเรื่องของแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็การริเริ่มนะครับของปราสาทแห่งนี้ครับผม
ครับ ปราสาทสัจธรรมแห่งนี้ริเริ่มดำริโดยคุณเล็กวิริยพันธ์ซึ่งก่อนหน้านี้ท่านได้สร้างเมืองโบราณที่สมุทรปราการและพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณครับ
อ๋อ
ก็ด้วยความมหัศจรรย์และความศรัทธาแรงกล้าของท่านที่นำไม้ขนาดใหญ่มาสร้างเป็นองค์ปราสาทไม้แกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้เนี่ย
ครับ ครับผม
ก็ต้องใช้ความเพียรพยายามมากมายไม่ว่าจะเป็นกำลังคิดฝีไม้ลายมือของช่างแล้วก็เราทำงานในลักษณะของแบบการเข้าไม้เข้าลิ่มเข้าเดือยแบบโบราณไม่ได้ใช้วัตถุที่เป็นโลหะเป็นพลาสติกเป็นตะปูอะไรเข้ามาใช้ก็เลยทำให้การทำงานเนี่ยมันเป็นดำเนินไปตามขั้นตอนของแบบของโบราณก็คือไม่ได้สามารถกำหนดเวลาให้รวดเร็วได้มากนักครับ
ครับ อ๋อครับผมแล้วในส่วนของแบบนี่เห็นว่าคุณเล็กเนี่ยท่านเป็นผู้คิดริเริ่มด้วยใช่ไหมครับ
คือทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย รูปแบบองค์สถาปัตย์ สัดส่วนย่อมุมหรือตัวประดับ
ครับ
ในแต่ละ จุดแต่ละมุมแต่ละมุกต่างๆเนี่ยก็ คุณเล็กวิริยพันธ์ท่านเป็นคนคิดด้วยตัวท่านเองครับ
โอ้โหครับ
ผมคิดว่าท่านได้รวบรวมพลังเหล่านี้รวมกับ ความศรัทธาทางด้านคุณงามความดีทางด้านปรัชญาต่างๆที่ท่าน ศึกษามาประกอบกันจนสร้างขึ้นมาเป็นศิลปะที่เป็น ลักษณะประติมากรรมลอยตัวขนาดใหญ่ขนาดนี้ที่ณ แหลมราชเวศแห่งนี้ครับ อุปสรรคก็มี
ครับ
เรื่อยๆแต่เพียงแต่ว่าทางเราต้องการให้ออกมาเสร็จสมบูรณ์แล้วก็สวยงามที่สุด ก็เลยเพียรพยายามที่จะเริ่มทำเริ่มอะไรกันมาโดยการมีน้ำยามีอะไรที่เก็บไว้ดูแลรักษาไม้นะครับ นำน้ำยามาใช้ตั้งแต่เริ่มเป็นซุงมาแล้วก็มีขั้นตอนในการแกะสลัก
ครับ ครับ
นะฮะหลังจากนั้นเราก็ดูแลแต่ทีนี้ก็ได้ทนุถนอมกันไปดูแลกันไปย้อนกลับมาซ่อมบ้างอะไรบ้างด้วยเหตุที่ว่าตั้งอยู่ริมทะเล
ครับ อา
นะครับก็มีฝนมีทรายมีอะไรแต่เมื่อเสร็จออกมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นองค์ปราสาทที่สวยงามที่สุดครับที่นี่ผมคิดว่านอกจากการสร้างปราสาทอันยิ่งใหญ่แล้วนะผมถือว่าเป็นสถาบันที่สอนการแกะสลักและวิธีการก่อสร้างแบบโบราณโบราณอีกที่หนึ่งผมคิดว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วครับที่นี่ครับด้านหน้าของปราสาทสัจธรรมนี่หันออกทะเลนะฮะ
ครับ
จะดูให้สวยงามที่สุดต้องไปลอยเรืออยู่กลางทะเลแล้วมองเข้ามาจะมีความอ่อนไหวของทรวดทรงของปราสาทเนี่ยจะดูเหมือนปราสาทนี่ลอยได้ครับ
อ๋อครับ
เหมือนอยู่บนสวรรค์บนอวกาศบนอะไรอย่างเงี้ยงดงามมากครับ
ครับผมและด้านหลังก็คือ
ด้านหลังเป็นภูเขาอะฮะนี่คือชัยภูมิที่ดีตามหลักฮวงจุ้ยของจีนโบราณครับ
เขาใช่ไหมครับ
ทั้งหมดนี้เป็นภูมิปัญญาของคนไทยแท้ๆฮะสร้างจากคนไทยดำริคิดโดยคนไทยท่านเจ้าของก็เป็นคนไทยเป็น
ครับ ครับ
สามัญชนคนธรรมดาที่มีแรงศรัทธาแรงกล้าที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นได้บนผืนแผ่นดินไทยครับ
โอ้โฮถือว่าสุดยอดมากเลยครับผมอยากทราบว่า พี่ฉัตรเนี่ยอยู่กับที่นี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผม
ถ้าย้อนหลังกลับไปผมมีโอกาสได้รับใช้คุณเล็กมาสัก25 ปีหลังจากนี้ครับเมื่อก่อนติดสอยห้อยตามพี่สาว อาจารย์นิตยาศักดิ์เจริญเข้าไปรับใช้ ท่านที่เมืองโบราณครับสมัยก่อนผม มีโอกาสได้เริ่มเรียนศิลปะ นะครับตอนนั้นยังเรียนปวช.อยู่เลยครับตัวคุณเล็กเองผม ทึ่งในการ พลังในการสร้างสรรค์ของท่านนะครับและทำให้ผม
ครับผม
อยากจะยึดไปเป็นแนวทางปฏิบัติในชีวิตตลอดไปเพราะว่าคนเราถ้ามุมานะที่จะพยายามที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้ผมคิดว่าอุปสรรคอย่างอื่นคงเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วสำหรับชีวิตครับ 2-3 สิ่งที่คุณเล็กได้สร้างมาไม่ว่าจะเป็นเมืองโบราณ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณและที่ปราสาทสัจธรรมแห่งนี้เนี่ยผมคิดว่า เมื่อเสร็จแล้ว มันเป็นสมบัติของคนไทยทุกคนเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
ลำดับแรกผมคิดว่าคนไทยเราเองเนี่ยน่าจะมีความปลาบปลื้มที่สิ่งเหล่านี้สร้างเสร็จแล้วก็ตกเป็นสมบัติของ ตั้งอยู่บนผืนแผ่นดินไทยนะครับเป็นสถาปัตยกรรมหลังใหญ่ที่สุดที่สร้างขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่ 9 ก็ว่าได้ครับ
ครับและสุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณฉัตร จะยะวงศ์นะครับที่มาบอกเล่าเรื่องราวของความศรัทธาที่เกิดขึ้นแห่งปราสาทสัจธรรมแห่งนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ ภายนอกปราสาทนะครับยังงดงามขนาดนี้นะครับในคราวหน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับภายในปราสาทนะครับที่เชื่อว่ายังมีแนวคิดและความหมายอันลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ในศิลปกรรมอันงดงามแห่งนี้ครับ พบกับผมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
เราเคยคุยกันหลายครั้งแล้วนะครับลูกตาลเรื่องความศรัทธาของคนที่สามารถบันดาลให้เกิดสิ่งยิ่งใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ และปราสาทสัจธรรมแห่งนี้นะคะ ก็เหมือนกับสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สร้างขึ้นมาแล้วหลายยุคหลายสมัยบนโลกนี้ค่ะ เป็นการสร้างขึ้นมาจากพลังความศรัทธาที่ซ่อนอยู่ในตัวของมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาเปิดกรุลี้ลับครับ
สนับสนุนโดย โฮโลเวิลด์ โลกโหราศาสตร์ ศูนย์รวมโหราศาสตร์ครบวงจรแห่งแรกในประเทศไทย
เอ๊ะตุมตามคะ ชุดรองพื้นดิจิตอล Cover Q เนี่ยค่ะ ใช้ยากไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะคุณพี่ขา เพียงแค่1นาที คุณพี่ก็จะสวยเนียนได้เลยค่ะ เราเพียงแค่ใช้
อืม
Vibrate Puff นี้นะคะแตะลงไปที่
ค่ะ
Foundation
ค่ะ
แล้วก็กดปุ่ม Power ให้มันทำงาน
อืม
พี่แตะไปที่แก้มสองข้างและหน้าผาก เกลี่ยให้ทั่วใบหน้า และเกลี่ยซ้ำอีกครั้งเพื่อปกปิดริ้วรอยให้เนียนเรียบ
อืม
หลังจากนั้นก็แค่ปิด เก็บ สวยงาม
เสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ การที่เราจะสวยนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาด้วยค่ะ
โอ้โห อย่างนี้เจ๊ก็ประหยัดเวลาแต่งหน้าไปได้เยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ เพียง 6 ขั้นตอนนี้จะรวมอยู่ในหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะเป็นคอนซีลเลอร์
อืม
base essence
อืม อืม
foundation sunscreen และ powder และที่สำคัญนะคะ จะช่วยปกปิดริ้วรอยแห่งวัย กระจุดด่างดำ
อืม
และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ติดทนนานตลอดทั้งวันเลยค่ะ
โอ้โห อย่างนี้ต้องจัดมาให้เจ๊หนึ่งชุดด่วนจีเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
อื
ของเขาดีจริงๆนะคะ
ม ชอบมาก
Cover Q Smart Motion Foundation รองพื้นดิจิตอลจากเกาหลี ปกติราคา 5,000 บาท แต่ Miss Daily Shopping ขายในราคาเพียง 2,690 บาท เพียงโทรมาที่เบอร์ 085 999 3807 085 999 3807 Miss Daily Shopping
ที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมนะครับก็คือองค์พระพิฆเนศซึ่งมีปางต่างๆนะครับแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับองค์พระพิฆเนศเหล่านี้มีความพิเศษยังไงครับ
ครับปางยืนเนี่ยนะครับเป็นเรียกว่าปางบู๊ก็ได้นะครับเพราะมันเป็นปางที่มีอาวุธซึ่งเป็นอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพในการทำลายอุปสรรคหรือสิ่งชั่วร้ายทั้งมวลส่วนปางนั่งนะเป็นศิลปะทางอินเดียตอนใต้นะครับเป็นปางประธานพรทั้งสององค์ผ่านกรรมวิธีในการที่ปลุกเสกที่วัดท่าไม้แล้วก็วัดจุฬามณีมวลสารหลักคือนิลนะครับซึ่งได้ชื่อว่าเป็นนิลที่แข็งแกร่งดีที่สุดในโลกครับสำหรับคนที่เกิด2วันคือวันพุธกับวันเสาร์3ราศีก็คือราศีพฤษภราศีกันและราศีมังกร
ครับ ครับผม
ส่วน 4 ปีนักษัตริย์ก็คือปีฉลู ปีมะโรง ปีมะแม และก็ปีจอ ผู้ใดก็ตามนะครับมีราศีในร่วมธาตุดินนี้ บูชาไปถือว่าได้โชค 2 ชั้นนั่นเอง
สำหรับท่านที่สนใจพระพิฆเนศองค์ยืน ปางนิลชยคณปติ ราคาเพียง 5,999 บาท และสำหรับพระพิฆเนศองค์นั่ง ปางนิลพัฒคณปติ ราคาเพียง 3,599 บาท พิเศษสุดสั่งจอง ปางนิลพัฒคณปติตอนนี้จะได้รับฟรี กล่องผ้าไหมเหมาะสำหรับมอบเป็นของขวัญแทนคำอวยพร สนใจสั่งจองได้ที่ 02 502 0474 02 502 0474 ครับ
ช่วงหลังๆนะฮะก็จะมีการสร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับมนุษย์หมาป่ามากมายเลยนะครับและในภาพยนตร์ก็มีวิธีการสังหารมนุษย์หมาป่าด้วยการยิงด้วยกระสุนเงินจนกลายเป็นอีกหนึ่งความเชื่อว่ากระสุนเงินสามารถฆ่ามนุษย์หมาป่าได้